มาดูกันครับว่าทุนสามบาทเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างในเกม Bakery Bonanza เกมใหม่สุดซิงจากค่าย พี จี ครับผมเริ่มกันที่ bet สามนะ เปิดมาหมุนแรกครับ อ๋อไหลต่อครับ ตอนนี้เรายังเสียอยู่แค่สามบาทนะอ่าเอ้ยมาดิมาดิ free spin จะลงมาหาเราแล้วครับผม เอ้ยมีทุนสามบาททำอะไรบ้างได้บ้างเนี้ยโอ้ยลิ้นพัน ยังไงจังหวะนี้ยังไงใช้ไปสามบาทเองนะ ยังไงยังไง free spin มาหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหมึงตั้งท่าล้อหลอกกูอยู่นานแล้วนะเนี่ยจะลงก็ลงไม่ลงก็ไม่ต้องลงนะบอกไว้ตรงนี้เลย มาหรือเปล่าโอ้ยไม่มาไม่มาโอเคไปกันต่อครับ เอ้ยเฮ้ยนี่ไงมาแล้วสรุปเราเสียไปเก้าบาทครับเก้าบาทเข้า free spin มาดูกันนะว่าจะเข้าสักกี่บาทเจนะเพราะผมกดไปสามหมุนเนาะหมุนละสามบาทก็เก้าบาทไปลุ้นกันครับสิบหมุนข้างในไป สำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บ JINDA44 นะครับผมสมาชิกใหม่รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าร้อยบาทเลยนะครับมีโปรโมชั่นโปรเลือกฝากตามใจนะฝากยี่สิบรับหนึ่งร้อยฝากเก้าสิบเก้ารับสามร้อยและฝากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารับห้าร้อยครับผมมีกิจกรรมหมุนกงล้อนะครับลุ้นเงินสดและ iPhone สิบสี่ Pro Max พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับสำหรับใครที่อยากเล่นตามลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ไป ตอนนี้เนี่ยนะโอเคเปิดมาหมุนแรกเนี่ยคูณสิบสองนะตัวคูณเกมนี้บอกว่า บอกได้เลยนะว่าเกมนี้ตัวคูณ feature มันดีมากๆนะเพราะว่ามันแตกทีหนึ่งช่องข้างล่างเนี่ยฮะมันแตกทีหนึ่งมันคูณทีละสามนะอย่างเช่นช็อตนี้ครับผมคูณเข้ามาเก้าเลยนะไหลต่อไปอีกครับถ้าเกิดช่องข้างล่างไม่แตกตัวคูณ feature ก็จะไม่ขึ้นนะเออแล้วก็ถ้า scatter ตกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะก็จะเพิ่ม free spin ให้เราหนึ่งหมุนนี่จังหวะนี้ดูเงินเก้าบาทได้มาพันหนึ่งแล้วครับผมเป็นไงเป็นไงทุนเก้าบาทอะเอาเรื่องบ้าล่าเอาเรื่องบ้าล่า <laughs> จริงๆมันก็ไม่ใช่นะมันทุนโดยรวมไงอ่าแต่เรากดเนี่ยเราใช้เงินไปเก้าบาทนะเราได้กำไรมา หนึ่งพัน แล้วเย็ดเคเหลืออีกหกหมุนไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับไม่ต้องออกเลยสักบาทก็ยังได้นะเพราะกำไรมาเนี่ยโคตรเหนาะครับเออ เอาดีเอาดีอีกสามหมุนจะเข้าหรือเปล่าแต่น่าจะไม่เข้านะเออคิดว่าน่าจะไม่เข้านะ เพราะว่าตอนนี้คูณเยอะมากเลยนะถ้าเข้าอีกทีหนึ่งนี่น่าจะทุนเก้าบาทได้สักห้าพันเงี้ยก็เวอร์เกินใช่ปะ โอเคไม่เข้าแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย